เราเดินทางออกจากบ้านมุง โดยที่ยังไม่รู้จุดหมายปลายทางว่าเราจะไปที่ไหน
เลี้ยวซ้ายแล้วกลับรถ
ไม่ใช่ทางนี้ใช่ไหม
ไม่น่าจะใช่แล้ววะ
กลับรถใช่ไหม
เออ ยายคะขอโทษค่ะ ทางนี้มันไปน้ำตกแก่งโสภาได้ปะ ไปทางนู้นนะ
ต้องออกไปเส้นใหญ่ใช่ไหมคะ
นู้น ค่ะ
อ๋อจ้ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
การเดินทางที่ไร้จุดหมาย ไม่มีการวางแผนเริ่มต้นทุกครั้งกับเที่ยวตัวแตก เราหลงจนเป็นประจำ และได้รับประสบการณ์จากการหลงทาง คือไม่คิดว่าการหลงทางเป็นเรื่องแย่ แต่มันเป็นเรื่องที่ได้เรียนรู้ระหว่างทาง ในเช้าวันที่2ของจังหวัดพิษณุโลกที่เราเดินทางมาถึง จุดหมายปลายทางไม่มี เราค้นพบเพียงแต่ว่าเราอยากไปที่น้ำตกแก่งโสภา ถึงกันที่น้ำตกแก่งโสภา ซึ่งในตัวน้ำตกนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปเราจะต้องปฏิบัติตามขั้นตอนของการเข้าอุทยานแบบ New Normal เจ้าหน้าที่จะโชว์ใบฉีดวัคซีนของตัวเจ้าหน้าที่เอง และขอให้ทางเราได้แสดงเอกสารในการรับวัคซีน แล้วก็กรอกข้อมูล
คุณที่ลงตามนี้นะคะ
ค่ะได้ค่ะ
ลำดับที่ชื่อสกุลเบอร์โทร
ค่ะ
อุณหภูมิ แล้วก็ วัคซีนยี่ห้อค่ะที่รับมา
อ่าจ้ะ ค่ะ
เขียนลงให้ด้วย
ค่ะ
36.2
36.2 2 เข็ม
อันนี้บัตรคิวค่ะกลับออกมาก็บัตรคืนบัตรคิวพร้อมกับสแกนบัตร
อ๋อค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
อันนี้บัตรคิว มีการคิวอีกอ่ะ
ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือ
ค่ะ
ค่ะเฮ้ยคิวที่หนึ่งอ่ะ
ได้ค่ะคันเล็ก
ค่ะเมื่อลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยก็สแกนไทยชนะ เจ้าหน้าที่ก็จะให้ บัตรคิวนะคะ เป็นบัตรคิวแบบนี้มา ในการเข้ามาที่ตัวน้ำตกแก่งโสภานะคะอันนี้เราก็มาเป็น คิวที่1และคิวที่2นะคะ อุทยานแจ้งว่าจะรับได้ประมาณ
100
100 ท่านนะคะ ต่อวัน โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไป น้ำตกกันนะจ๊ะ
ระหว่างทางก่อนที่จะเข้าไปที่ตัวน้ำตก มีความเขียวขจี ธรรมชาติยังคงสวยงามเสมอ อดที่จะจอดรถ
ไม่ต้องเปิดแอร์หรอ
แวะถ่ายรูปไม่ได้
ปิดไปแล้ว
มอสสีเขียวท่ามกลางป่าใหญ่
เย็นโคตรอ่ะ
เต็มไปทั่วบริเวณถนน ทำให้เราขับรถไปด้วยความชุ่มชื่นทางสายตา
โอเคค่ะ ทุกคนคะตอนนี้เราก็อยู่กันที่น้ำตกแก่งโสภา ธรรมชาติแบบ ฟื้นฟูแบบเขียวๆมากเลยนะคะ ร่มรื่นมากในช่วงบรรยากาศที่แบบว่า ฝนเพิ่งจะหยุดโปรยปลายไป แต่ตอนที่ขับรถมาก็ ไม่มีฝนนะคะ ฝนน่าจะหยุดไปก่อนที่เราจะมาถึงที่ตัวน้ำตกแก่งโสภา
ความเขียวขจีของภายในตัวน้ำตกแก่งโสภายังคงเป็นที่ติดตราตรึงใจให้เราได้เห็นกันในระหว่างทางก่อนที่จะเดินไปถึงตัวน้ำตกทำให้อดแวะถ่ายรูปอีกครั้งไม่ได้
คือที่สำคัญเราต้องระวังลื่นนะ เพราะว่าจะมีพวกมอสพวกอะไรพวกนี้ที่แบบเขียวๆเลยอะโหเสียงน้ำตกคือแบบทุกคนน้ำตกคือแรงมากนะคะแล้วก็น้ำแบบเยอะมาก เป็นปริมาณน้ำตกที่ สุดยอดเลยอะจริงๆน้ำตก แก่งโสภาเนี่ยนะคะ เดิมเขาจะชื่อว่าน้ำตกนะคะ ที่เป็น แก่งชั้นไดยานหรือว่าบันไดยานนะเสร็จแล้วเขาก็มา มีการ เปลี่ยนชื่อนะคะ ตามลักษณะของน้ำตก น้ำตกเนี้ยก็จะตกลงมาคล้ายๆกับเขาเรียกอะไรนะบันไดนะคะ ประมาณ3ขั้นนะคะ น้ำตกแก่งโสภาก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงนั่นเองนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวเราไปชมน้ำตกกันนะคะ แต่ตอนนี้ปริมาณน้ำค่อนข้างเยอะมากนะคะ แล้วก็ประกอบกับมีฝนตกมาปล่อยๆ เราอาจจะต้องใช้ความระมัดระวังในการเดินสักนิดนึงนะคะ
เรามาถึงบริเวณน้ำตกแก่งโสภา เมื่อเราเข้าใกล้ตัวน้ำตกจะได้ยินเสียงดังซู่ซ่า ยิ่งเข้าใกล้ก็ยิ่งเพิ่มความตื่นเต้น ด้วยปริมาณน้ำตกที่มีค่อนข้างมาก ในขณะที่เรากำลังทอดสายตามองไปที่น้ำตกและชมบริเวณรอบๆที่เขียวขจี เราก็พบกับกลุ่มนักท่องเที่ยวจำนวนไม่มากที่น้ำตกแห่งนี้ โดยกลุ่มนักท่องเที่ยวมาจากที่ใดสักแห่งแต่ก็เกิดความผิดพลาด เมื่อเธอนั้นลื่นจากตะไคร่น้ำก่อนที่จะถึงตัวน้ำตก เราทำได้เพียงบอกกล่าวและถามอาการและแนะนำให้นั่งพัก ในส่วนนี้เราจึงได้ข้อคิดขึ้นมาอย่างหนึ่งว่า บางครั้งการใช้ชีวิตท่องเที่ยวในบางช่วงชีวิต มันดูจะคุ้มค่ามากกว่าการที่เราจะไม่ออกไปเผชิญกับโลกภายนอกได้อีกเลย และที่สำคัญการมีรองเท้าที่ช่วยป้องกันการลื่น เป็นสิ่งสำคัญสำหรับนักท่องเที่ยวสายเดินป่าอย่างเรา
ท้ายนี้นะคะอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์ช่องเที่ยวตัวแตกนะคะ แล้วก็ที่เพจนะคะ เที่ยวตัวแตกนะคะ เดี๋ยวเราจะมีคลิปใหม่ๆ ให้มาได้รับชมกันอยู่ตลอดเลยค่ะ